จะเลือกตั้งทั้งทีมีเรื่องระทึกตั้งแต่เช้าเลยแล้วใจกลางกรุงเลยนะฮะคุณผู้ชมแถวบริเวณแยกอโศกใกล้กับห้างเทอร์มินอล
อืม ค่ะ อืม
ยี่สิบเอ็ด เขามีไซต์งานก่อสร้างใกล้ๆกันนะครับแล้วอยู่ๆเครนถล่มคุณผู้ชมสาหัสไปสองกล้องวงจรปิดจับภาพได้ด้วยลองดูนะฮะ
ค่ะ อุ๊ย โอ้โฮ เมื่อกี้เห็นอะไรกระเด็นอะ ไฟเหรอ?
โอ้เหมือนกับไฟไอ้สัญญาณไฟจราจรอ่ะ
อ๋อนี่ไง ๆ ๆโอ้
มันโดนเครนถล่มทับลงมาแล้วไฟหักเลยฮะคุณผู้ชมกระเด็นหลุดลงมาอยู่ในซอยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมตรงจุดเกิดเหตุเป็นไซต์งานก่อสร้างแถวซอยสุขุมวิทยี่สิบเอ็ดเป็นอาคารก่อสร้างอาคารทางศาสนานะครับแล้วก็มีที่จอดรถร้อยคันเนื้อที่เนี่ยประมาณ
นี่ไงร่วงมาเลย ค่ะ อ้าว
สามพันสองร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตรอยากให้ลองดูตรงสภาพจุดเกิดเหตุที่น้องอ้อภัยจิตลงพื้นที่ไปนะฮะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าแขนของเครนเนี่ยมันหักเนี่ย
อืม อ๋อ
มันเป็นแขนยืดออกไป
อา แล้วคุณอาจต้องเอาบาร์ลงก่อนเนาะ
ยาวๆใช่ไหม
จะได้เห็น
อ่าไอ้เขียวๆเนี่ยฮะมันเป็นแขนยาวๆปั๊บแล้วมันก็หัก
อา ๆอ๋อที่ต่อกับสีน้ำเงิน สีฟ้า
อืมนี่ไอ้จุดที่มันต่อกับสีฟ้าเนี่ยเป็นแขนออกไปแล้วมันหัก
อืม อ๋อนี่ไง อ๋อ
พอมันหักปั๊บเนี่ยโครงเหล็กทั้งหมดก็ถล่มลงมาข้างล่างฮะคุณผู้ชมทับใส่ร้านค้ากระเด็นใส่หลังคาของบ้านชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนี่คือตรงบริเวณไซต์งานก่อสร้างนะฮะเราได้คุยกับผู้ประกอบการร้านค้าแถวอโศกที่เขาอยู่ตรงบริเวณจุดเกิดเหตุด้วยคุณผู้ชมอย่างเจ้าของร้านท่านหนึ่งซึ่งเป็นร้านตัดผมเนี่ยอยู่ติดกับโครงการก่อสร้างเลยเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยมีลูกค้าอยู่ในร้านแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเดินไปเดินมาอยู่ๆเสียงโครมดังสนั่นเลยแล้วก็มีเศษชิ้นส่วนโลหะกระเด็นออกมาเต็มไปหมดกระเด็นใส่หลังคาร้านด้วยโชคดีชิ้นส่วนขนาดเล็กเลยไม่มีใครเจ็บแต่ตั้งแต่มีการก่อสร้างเนี่ยนะทางเจ้าของร้านแกบอกว่ามีปัญหามาตลอดเลยจะเจาะจะขุดโอ้โหสั่นสะเทือนเข้ามาถึงในร้านลูกค้าตกใจแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของฝุ่น
ค่ะ อืม
เขาทักมาแจ้งในไลน์อะค่ะว่าพี่เคนถล่มนะอืมเพราะว่ามันมีผลกระทบกับร้านเรามันไปโดนป้ายไฟซึ่งมีเศษไฟตัวเนี้ยค่ะกระเด็นอยู่ตรงกลางถนนแล้วน้องเขาก็รีบถ่ายคลิปดูว่าป้ายเสียหายตรงนี้แล้วก็เคนมันอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยจังหวะที่เกิดเหตุการณ์เราก็เลยรีบไปรีกล้องดูอะค่ะว่ามันได้รับความเสียหายตรงไหนบ้างเสียงดังได้ยินเสียงดังแล้วน้องเขาก็วิ่งหนีทันทีเลยโดยที่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะไม่เคยมีค่ะแต่ว่าบางทีก่อสร้างนี่บางทีตอกเสาเข็มอะไรเงี้ย จะแรงนิดนึงสะเทือนนะคะพูดง่ายๆสะเทือนแล้วก็บางทีก็รู้สึกแบบลูกค้านั่งกัน สามสี่ โต๊ะบวกกับที่นั่งในร้านอะไรเงี้ยก็หันมองหน้าด้วยความตกใจว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
แบบเห็นว่ามันห้อยลงมาหรือมันอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีได้แต่ดูว่าเครนมันจะหันมาทางเราหรือเปล่ามีโอกาสที่จะล้มมาฝั่งเราหรือเปล่าซึ่งมันเกิดเหตุการณ์หลายๆที่ที่เราเห็นทุกคนก็อยู่ในความผวาว่ามันจะเกิดอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ายังก่อสร้างไม่เสร็จเพิ่งเริ่มใช่ไหมคะ ก็มีส่วนที่ป้ายไฟอะค่ะที่ฉีกขาด ค่ะ มันก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ต่อหน้าร้านเราที่ไม่สวย
เออ มันส่งผลต่อภาพลักษณ์แล้วจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาหวั่นใจมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ เพียงแต่ว่าก็เห็นว่าโครงการเขาก็ดูแบบมีมิดชิดเนาะปิดเอาไว้ ใครจะคิดนะคะว่าอยู่ๆในระหว่างการทำการก่อสร้าง เจ้าแขนของเครนก่อสร้างอยู่ๆมันก็หักลงมาคุณผู้ชม ข้อมูลเท่าที่อมรินทร์ทีวีได้มาจากจุดที่มีการก่อสร้าง มาในส่วนของเครนเลยก็ได้นะคะ ซึ่งเนี่ยมันเป็นโครงการก่อสร้างใช้พื้นที่ที่ค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าตัวเครนมีความสูงเท่ากับตึกสี่ชั้นค่ะ แล้วลักษณะก็คือมีตัวคันยกอยู่ และไอ้เจ้าที่มันยกอยู่เนี่ยมันหักห้อยลงมา
ครับ
แล้วกระเด็นเดชะบุญที่ตรงนั้นมันเป็นลานโล่งๆมันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่แบบถล่มหรือทับลงมาเพียงแต่ว่าเรื่องนี้ก็มีคนได้รับบาดเจ็บเช่นกัน
อืม
เพราะในบริเวณไซต์งานก่อสร้างเนี่ยมีคนงานก่อสร้างอยู่ในบริเวณนั้น
อืม แล้วเจ็บไปสองคนฮะ เอาลองดูตอนที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาตรวจสอบเนี่ย คนเจ็บมีสองคน คนแรกเป็นผู้หญิงบาดเจ็บที่ขาซ้าย อาการไม่สาหัสนะครับ รู้สึกตัวดี แต่อีกคนนึงเป็นผู้ชายอาการสาหัสมาก หมดสติถึงขนาดว่าต้องทำ ซี พี อาร์ เลย
อืม
ใช้เครื่องช่วยหายใจปั๊มหัวใจขึ้นมา แล้วก็กู้ชีพขึ้นมาได้นะฮะนำส่งตัวโรงพยาบาล คือ พอเราลงพื้นที่ไปเนี่ยคุณผู้ชมครับตำรวจเนี่ยเข้าไปที่ตรงบริเวณอาคารศาสนสถานเข้าไปตรวจสอบไอ้ตรงไซต์งานก่อสร้างเลย
ค่ะ
แล้วก็มี เอ่อเป็น ผู้ชายที่นับถือศาสนาอื่นที่เขาดูแลอยู่ตรงบริเวณนี้เนี่ยเขาก็เข้ามาตรงบริเวณลานจอดรถของสมาคมใกล้ๆกับไซต์งานก่อสร้างด้วยคือแต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ระหว่างการไล่ตรวจสอบว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่เป็นอุบัติเหตุหรือเป็นความประมาทระหว่างการก่อสร้างลองฟังคุณเฉลิมชัยสดวางนะครับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นอ่ะโอ้โหบอกหนีแทบไม่ทัน
ค่ะ
มันได้ยินเสียงดังดังปั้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 งลงมา เราก็ออกมาดูมาดูเพราะผมวิ่งวินอยู่ตรง เอ่อหน้าแอตตันก็เดินออกมาดูเห็นเครน ก็เลยเดินเข้าไปดู พอเดินเข้าไปดูเสร็จประตูปิดแต่มันมีช่องอยู่ มองเข้าไปข้างในมันก็เห็นน่ะมีคนเจ็บ คนเจ็บอยู่ใช่ไหมผมก็เลยเรียกเพื่อนเพื่อนอาสาด้วยกันมาให้ให้ให้ตามรถ แอดวานซ์กับไอ้มูลนิธิเข้ามา แล้วช่วงนั้นแล้วก็ก็ได้เข้าไปข้างในไปดู เพราะว่า ไปถ่ายภาพข้างในแล้วก็ อะไรอ่ะ เกี่ยวกับ คนเจ็บ ก็ช่วยช่วยเหลือเบื้องต้นเขาอะไรเงี้ยช่วยช่วยแบบว่าช่วยเจ้าหน้าที่เท่าที่จะช่วยได้ พอมีสัญญาณชีพพอมีสัญญาณชีพขึ้นมาเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาต้องรีบเอ่อเอาคน ผู้ผู้บาดเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลตำรวจ ผู้ชายนะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานพนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีแล้วก็สำนักงานเขตวัฒนานะคะเข้าโครงการในส่วนของพื้นที่ที่เครนถล่มใช้เวลาตรวจสอบไปแล้วสองชั่วโมงเดี๋ยวจะมีการหาสาเหตุในคราวนี้แล้วก็ที่แน่ๆค่ะตอนนี้นะคะก็มีการควบคุมบริเวณพื้นที่บอกว่าเป็นพื้นที่ค่อนข้างที่จะไม่ปลอดภัยแต่ว่าช่วงเวลานั้นเขาเป็นศาสนสถานตามความเชื่อของกลุ่มชาวต่างชาติสมาคมนามทารีสังคัตแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการสอบถามบุคคลที่เกี่ยวข้องด้วย
อืม อืม ก็แต่อย่าเพิ่งไปกล่าวหาเขานะครับรอผลการตรวจสอบก่อนเพราะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ยังไม่ได้สรุปว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่
ค่ะ อืม อาจจะเป็นอุบัติเหตุจากการก่อสร้างก็ได้
อ๋อ